คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับผมกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับผมเม็ดเดียวที่อยู่ที่9นะครับก็มา99ตัวเจาะตัวเน้นก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วจะโดนอกโดนใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับแอดก็มีเลขธูปมาแบ่งปันนะครับก็จุดเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับงวดที่แล้วแอดคิมจุดได้31นะครับแนวทางออก30ได้มีความโชคดีเฉพาะ FC พี่น้องที่จัดขึ้นจัดลงนะครับงวดนี้นะครับแอดก็จุดได้ตามนี้นะครับเห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีโชคมีชัยนะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับแอดก็มีนำเสนอทั้งเลขธูปเลขสูตรนะครับชอบแนวทางไหนค่อยตามนะครับชอบเลขธูปก็จัดเลขธูปไปด้วยนะครับเผื่อมีความโชคดีนะครับโอเคนะครับก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาเดินทางมาถึงครั้งที่9นะครับ9ครั้งนะครับผมเดือนมกรานะครับเข้าทั้ง9นะครับมี FC พี่น้องบางท่านว่าเข้าตรงไหนนะครับเข้าตรงไหนถามคอมเมนต์เข้ามาโอ้โหงวดนี้ก็แตก3ตัวมันเข้าตรงไหนนะครับงวดนี้เม็ดเดียวเอ็กคิมก็เจาะได้9นะครับ99ก็เจาะนะครับผมเข้าตรงไหนก็เข้า99นะครับ FC พี่น้องงวดนี้ก็ได้14นะบางที่เอา14โอ้โหคอมเมนต์ว่าเข้ามาเข้าตรงไหนนะครับแอดคิมก็เลยย้อนไปนะครับว่าถามว่าตาบอดหรือเปล่านะครับถ้าตาไม่บอดก็จะได้99 <laughs> มันต้องอย่างนั้นนะครับเข้าตรงไหนนะครับเข้าครั้งเข้าตั้ง9เข้าก็หน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับเพราะว่าแต่ละที่เอาข้อสอบไม่เหมือนกันนะครับ ข้อสอบออก36309 363099นะฟังให้ดีบางที่เอา36นะครับเป็นข้อสอบล่างนะบางที่เอา63บางที่เอา30สำหรับ99เม็ดเดียวของแอดคิม ไม่ว่าจะอยู่ทางไหนก็เอาเป็นข้อสอบบนทั้งหมด นะครับมันจะต่างจากข้อสอบไทยนะข้อสอบไทยจะเอา9099นี่ไปเกณฑ์บนแล้วไปออกข้อสอบล่างจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับ4ตัวหน้า เนาะเข้าตรงไหนก็เข้า99สิครับเม็ดเดียวอยู่ที่9เนาะ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาไอ้คิมก็ขำเหมือนกันแหละ นะครับถามว่าเข้าตรงไหนก็เข้า99ไงนะก็เจาะให้ด้วยเม็ดเดียวก็อยู่ที่9นะครับ9ครั้ง9ทั้ง9นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่ายังเข้าสำหรับหลุดเลยยังนะครับเดี๋ยวคิมเจออีกจะได้เชียร์อยู่ <laughs> โอ้ยนะครับให้9เม็ดเดียวเข้า9ตรงเข้าตรงไหน พูดคิดเอาสมองส่วนไหนคิดไอ้คิมก็งึดเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับเป็นเข้ามาอยากชมสูตรต่องวดนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิม เพราะว่าช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ จะใช้ตารางสูตรของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรนะครับในการคิดคำนวณมีสูตรมังกรทอง สูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทย แล้วก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะเอาตำรามังกรทองมาจับให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกวันอังคารคำนวณวันอังคาร ก็จะมาสรุปย่อๆนะครับให้ดูนะครับสำหรับมังกรทองนะครับแอดคิมจับได้2กับ9นะครับจับได้เลขนอกตารางนะครับถ้าจับได้6กับ9นี่จะสวยอยู่ นะครับก็จะได้99อยู่นะครับ6ก็มานะครับ FC พี่น้องก็ถือว่าหวาน0ก็มานะครับ0ก็มานะครับแต่ว่าต้องใช้เลขผสมบวกเข้าไปถึงจะได้03นะครับมันก็จะมีเลขผสมด้วยนะครับถือว่าเข้านะครับ9เม็ดเดียวนะครับวันจันทร์ ต่อไปเป็นวันอังคารนะครับจะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9เลข1แล้วก็เลข0 0กับ1คือเลขส่วนเกินนะครับก็สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน แอดก็จะคัดลงในตารางชุดวิน6ตัวจะใช้สูตรมังกรทองนะครับผมมีสีพี่น้องงวดนี้นะครับ5ตัวนะครับสูตรจากทางช่อง1ตัวนะครับรวมกันเป็น6ตัวนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมชุดวินนะครับก็จะมีเลข0เลข2เลข3เลข4เลข8เลข9นะครับ1ก็มีสิทธิ์มานะครับ1ก็มีสิทธิ์แอดก็จะใช้เป็นเลขผสมที่คัดออกไปนะแต่ว่าชุดวิน6ตัวพอ7ตัวไม่ได้นะครับ8ตัวก็ไม่ได้นะครับชุดวิน9ตัวก็ไม่ได้10ตัวยิ่งไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องบ่นเอาเดี๋ยวพี่น้องว่าเลข10ตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมังแล้วแอด <laughs> เอา6ตัวพอ อ้าวสำหรับ2ตัวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรุ่นนะครับบวกออกมาได้มากที่สุดงวดนี้นะครับก็จะเป็นอยู่ที่0 แล้วก็3วิ่งรูด0กับ3นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ สำหรับ0แอดจะเจาะไม่เยอะนะครับเน้น เลยครึ่งทางแล้วนะครับผมลาวพัฒนา ก็จะมี01เลขนอกตาราง02เลขในตารางนะครับแล้วก็04เลขในตารางนะครับเจาะประมาณนี้นะครับบางท่านบอกว่าตั้งกล้องไม่ชัดนะครับแอดคิมมองก็ยังเห็นชัดอยู่นะ เป็นโทรศัพท์กับ FC พี่น้องหรือเปล่าแอดคิมเห็นชัดเจนใครเห็นชัดไม่ชัดก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ สำหรับตัวที่2นะครับเน้น อยู่ที่3จะมี03นะครับ31เลขนอกตารางนะครับแล้วก็39อย่าลืมกลับหัวนะครับถ้ามา36แล้วก็จะว้าวุ่นนะครับถ้าอย่างนี้ก็แอดก็กลับให้เลย นะครับแต่ออกมา36ตัวเดิมแล้วจะว้าวุ่นนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่น สำหรับในกลุ่มนะครับแอดจะเจาะให้5คู่หรือ6คู่นะครับเจาะ5คู่6คู่โอกาสพลาดมันก็จะ น้อยนะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันเยอะนะครับ ใครอยากไม่ใครกลัวพลาดก็ จะเจาะให้เสริมทางกลุ่มนะครับ0131ลองเพื่อความชัวร์นะครับ03ด้วยลืม นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับหรือสิพี่น้องก็จะเป็น02 03 04 05ที่คัดออก08 09ก็ได้นะครับหรือจะเป็น32 34 3 5ที่คัดออกนะครับหรือว่า38 39ก็ได้นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักสำหรับพี่น้องอยากได้ชุดวินนะจับชุดวินโอกาสพลาดก็จะน้อยอยู่เนาะถ้าจับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันสูงนะ สายเจาะนะครับสอดสัก5คู่6คู่10คู่ยังดีนะครับดีกว่ารูดนะรูดไปกับ32หรือ39นะรูด นะครับ โอเคนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้ก็จับคู่จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับ5ตัว4ตัว6ตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่8930 8903นะครับเลขผสม90 30นะครับ83 91นะครับเลขผสม54 34นะครับประมาณนี้นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับ6ตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่3 6 3 9 8 9 0 3นะครับอันนี้คือ6ตัว นะครับประมาณนี้สำหรับเบิ้ลแอดจะให้0 0 3 3 9 9แล้วก็กลับหัวด้วยนะครับ6 6นะครับให้4คู่6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ FC พี่น้องตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยเก็บแตก3ตัวนะครับให้9 2 992นะครับมันออก099นะครับได้เฮเฉพาะ99ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่โชคดีนะครับ สำหรับ FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางสูตรเจาะ2ตัวนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยถ้าชื่นชอบเข้ามาแล้วก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวย มานำเสนอนะครับจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สอบเม็ดเดียวนะครับชอบเม็ดเดียววิ่งล่างชอบเม็ดเดียววิ่งบนคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่งให้ FC พี่น้องได้รับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ